ในยุคใหม่ที่บทบาทของผู้หญิงได้รับการยอมรับและมีความหลากหลายมากขึ้น ทหารหญิงเนี่ยได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ ความสามารถและความสวยงามที่ผสมผสานได้อย่างลงตัว ผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยผ่านการฝึกฝนที่เข้มงวด และได้รับบทบาทที่สำคัญในการป้องกันประเทศทำให้พวกเธอได้รับความเคารพและชื่นชมจากทั้งคนในและนอกประเทศ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูประเทศที่มีทหารหญิงที่สวยและมีศักยภาพในการรับใช้ชาติ โดยจะมีประเทศไหนบ้างที่มีทหารหญิงแสนสวย เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX1 กันด้วยนะครับ รัสเซีย ประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีทหารหญิงที่โดดเด่น และมีความสามารถหลากหลาย ทหารหญิงรัสเซียนั้นมีความสวยงามตามแบบฉบับหญิงชาวยุโรปตะวันออก พร้อมทั้งบุคลิกที่เข้มแข็งและกล้าหาญซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นชาวรัสเซียที่รักชาติ รัสเซียเนี่ยนะครับมีกระบวนการฝึกฝนที่เข้มงวด โดยทหารหญิงจะต้องผ่านการฝึกฝนที่คล้ายคลึงกับทหารชาย ทั้งในด้านของการใช้อาวุธ การฝึกการต่อสู้ด้วยมือเปล่า และการทนทานต่อสภาพอากาศอันหนาวเหน็บ พวกเธอเนี่ยนะครับทำหน้าที่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันเขตแดน การลาดตระเวน หรือว่าการทำภารกิจพิเศษที่เสี่ยงต่อชีวิต ทหารหญิงในรัสเซียหลายคนเนี่ยก็ยังต้องเข้าร่วมในกองกำลังพิเศษที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอกที่รุนแรง โดยทหารหญิงในรัสเซียเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชมของคนในชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงรัสเซียหลายคนในการเข้าร่วมกองทัพมากขึ้น อิสราเอล ประเทศอิสราเอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญกับการรับทหารหญิงเข้ากองทัพอย่างจริงจัง โดยเป็นประเทศที่มีการเกณฑ์ทหารหญิงให้เข้ารับราชการเป็นทหารระยะเวลาหนึ่ง ทหารหญิงในอิสราเอลนั้นจึงต้องผ่านการฝึกฝนที่หนักหน่วงในด้านของการต่อสู้และการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูง โดยอิสราเอลเนี่ยต้องเผชิญกับความขัดแย้งในพื้นที่ตลอดเวลา ทหารหญิงจึงมีบทบาทในการป้องกันเขตแดนและลาดตระเวนบนชายแดน นอกจากนี้ยังต้องปฏิบัติภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายที่เสี่ยงสูง ซึ่งความสวยงามของทหารหญิงอิสราเอลนะครับก็ทำให้พวกเธอนั้นเป็นที่สนใจของสื่อทั่วโลก ความสวยที่ผสมผสานกับความกล้าหาญและทักษะในการปฏิบัติงานที่ไม่แพ้ผู้ชาย ก็ทำให้ทหารหญิงอิสราเอลนั้นกลายเป็นที่ชื่นชอบและแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลก เกาหลีใต้ เกาหลีใต้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีทหารหญิงที่มีความสามารถและได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น ทหารหญิงเกาหลีใต้นั้นต้องผ่านการฝึกที่มีมาตรฐานสูง ทั้งในด้านของการใช้อาวุธและการปฏิบัติทางการทหารในสถานการณ์ที่วิกฤต ซึ่งทหารหญิงก็มีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามของเกาหลีเหนือ นอกจากการฝึกฝนแล้ว ทหารหญิงในเกาหลีใต้ก็ยังมีบทบาทในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม อย่างเช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติหรือว่าเหตุการณ์ที่ต้องการการสนับสนุนทางด้านทหาร โดยความงามและความเข้มแข็งของทหารหญิงในเกาหลีใต้เนี่ยก็ทำให้พวกเธอนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความมุ่งมั่น เป็นที่ยอมรับจากทั้งชาวเกาหลีใต้และประชาคมโลก สหรัฐอเมริกา ทหารหญิงในกองทัพสหรัฐอเมริกานั้นก็มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติภารกิจทั้งในและนอกประเทศ กองทัพสหรัฐให้ความสำคัญกับการฝึกฝนทหารหญิงอย่างจริงจัง โดยทหารหญิงจะต้องมีทักษะในการใช้อาวุธ การปฏิบัติการในสนามรบ และการดูแลสุขภาพจิตของตนเองและเพื่อนร่วมทีม หน้าที่ของทหารหญิงในสหรัฐอเมริกาไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสนับสนุนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเข้าร่วมปฏิบัติการเชิงรุกในสนามรบด้วย และนอกจากนี้ยังต้องสนับสนุนในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติ ทหารหญิงเหล่านี้นะครับเป็นตัวแทนของความหลากหลายและความเข้มแข็งของกองทัพสหรัฐอเมริกา และนอกจากนี้ก็ยังได้รับความชื่นชมอย่างสูงจากประชาชนชาวอเมริกัน โปแลนด์ โปแลนด์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีทหารหญิงสวยที่สุด และก็มีความสามารถที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลก ทหารหญิงในกองทัพโปแลนด์เนี่ยต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด ทั้งในเรื่องของการใช้อาวุธ การต่อสู้ระยะประชิด และการฝึกที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความสงบในพื้นที่เสี่ยง ทหารหญิงในโปแลนด์ก็ยังมีบทบาทในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในสถานการณ์ภัยพิบัติ หรือว่าการปฏิบัติงานเชิงสนับสนุนภายในประเทศ ซึ่งความงามและความสง่างามของทหารหญิงในโปแลนด์ก็ทำให้พวกเธอนั้นเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ชื่นชมในงานพิธีและกิจกรรมทางทหารต่างๆ จีน ทหารหญิงในจีนเนี่ยก็ยังมีบทบาทในงานสนับสนุนที่ต้องการความละเอียดและความอดทน อย่างเช่นการดูแลและให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์แก่ทหารผู้บาดเจ็บ หรือเป็นผู้ประสานงานในหน่วยข่าวกรองที่ต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทหารหญิงหลายคนก็ทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนให้กับทหารใหม่ และบางคนนั้นก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคที่ดูแลเทคโนโลยีทางการทหารที่ซับซ้อน ซึ่งในพิธีพาเหรดและงานเฉลิมฉลองสำคัญต่างๆของจีน ทหารหญิงเนี่ยก็มักจะได้รับการยกย่องด้วยการให้พวกเธอนั้นนะครับเข้าร่วมในขบวนพาเหรดและพิธีการทำให้ทหารหญิงเนี่ยกลายเป็นภาพลักษณ์ที่สำคัญของความเข้มแข็งและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของประเทศจีน อิตาลี ทหารหญิงในกองทัพอิตาลีนั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีชื่อเสียงในด้านของความสวยงามและความสามารถที่หลากหลาย ทหารหญิงอิตาลีผ่านการฝึกฝนในหลักสูตรต่างๆ ทั้งในด้านของการใช้อาวุธ การปฏิบัติการทางทะเล และการฝึกการรบในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน พวกเธอเนี่ยมีหน้าที่หลักในการป้องกันเขตแดนและการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ที่สำคัญ รวมไปถึงการสนับสนุนทางด้านของการแพทย์และความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกิจกรรมต่างๆทั่วโลก ทหารหญิงอิตาลีนั้นเป็นที่ยอมรับในด้านของความสวยงามและความละเอียดอ่อนในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีการของรัฐ อย่างเช่นงานพาเหรดและพิธีสำคัญ พวกเธอนั้นนะครับก็มักจะได้รับบทบาทสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่เข้มแข็งและมีเสน่ห์ การผสมผสานระหว่างความสวยงามและความทุ่มเทก็ทำให้ทหารหญิงอิตาลีนั้นนะครับเป็นที่ชื่นชอบในระดับสากล บราซิล บราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่มีทหารหญิงที่มีเสน่ห์และเป็นที่ชื่นชมไปทั่วโลก ทหารหญิงในบราซิลมักจะมีรูปร่างที่สง่างามและบุคลิกที่สดใสเข้มแข็ง ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมแบบบราซิลที่รักในชีวิตและความมีชีวิตชีวา ทหารหญิงของบราซิลนะครับก็ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวดในหลายด้าน ทั้งการฝึกการใช้อาวุธ การฝึกการป้องกันตัว และการฝึกการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทหารหญิงเหล่านี้ก็มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ที่เป็นเมืองใหญ่ และยังได้เข้าร่วมในหน่วยงานพิเศษที่ต้องการความคล่องแคล่วและความอดทนสูง ทหารหญิงบราซิลก็ยังมีบทบาทในงานด้านการแพทย์และการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะในภารกิจบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดจากสภาพอากาศและภัยพิบัติต่างๆ นอกจากนี้พวกเธอก็ยังได้เข้าร่วมในกิจกรรมพิเศษอย่างเช่นการประชุมของทหารระหว่างประเทศ ซึ่งก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกองทัพบราซิล สเปน ทหารหญิงในกองทัพสเปนเนี่ยก็ได้รับการยอมรับอย่างสูงในด้านของความสวยงามและความทุ่มเทในการทำงาน พวกเธอมีบทบาทที่สำคัญในการฝึกฝนด้านการใช้อาวุธและการทำงานในพื้นที่ที่มีความท้าทาย ทหารหญิงในสเปนก็มักจะมีภารกิจในการป้องกันประเทศ รวมถึงการเข้าร่วมในภารกิจขององค์การนาโตและภารกิจบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ นอกจากนี้พวกเธอยังทำหน้าที่ในการสนับสนุนด้านการแพทย์และการดูแลเพื่อนร่วมงานในกองทัพ ความงามและความสง่างามของทหารหญิงสเปนทำให้พวกเธอเนี่ยเป็นที่ชื่นชมในงานพิธีและกิจกรรมทางทหารที่จัดขึ้นในประเทศ อย่างเช่นพิธีพาเหรดที่เป็นทางการ พวกเธอเนี่ยนะครับก็มักจะได้รับบทบาทที่สำคัญในการแสดงศักยภาพของกองทัพสเปนทำให้ทหารหญิงเนี่ยกลายเป็นภาพลักษณ์ที่สำคัญของประเทศไปแล้ว สหราชอาณาจักร ทหารหญิงในกองทัพสหราชอาณาจักรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับการยอมรับในด้านของความสามารถและความสวยงาม พวกเธอนะครับต้องผ่านการฝึกฝนที่เข้มงวดเพื่อให้มีทักษะในการใช้อาวุธ การฝึกการต่อสู้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย รวมไปถึงการฝึกที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความสงบในพื้นที่ต่างๆ ทหารหญิงในอังกฤษนะครับก็มีหน้าที่ในภารกิจรักษาสันติภาพในต่างประเทศ รวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานการณ์วิกฤตนอกจากนี้ทหารหญิงในอังกฤษเนี่ยก็ยังมีบทบาทในการสนับสนุนด้านการแพทย์และการทำงานในหน่วยพิเศษต่างๆ อย่างเช่นหน่วยข่าวกรองที่ต้องการความเชี่ยวชาญและความละเอียดอ่อน ซึ่งทหารหญิงในอังกฤษเนี่ยก็มีภาพลักษณ์ที่น่าเคารพและเป็นที่ชื่นชมของคนในชาติ พวกเธอเนี่ยก็มักจะปรากฏตัวในพิธีการสำคัญของสหราชอาณาจักร และเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งในกองทัพ แคนาดา แคนาดามีทหารหญิงที่ได้รับการยอมรับในด้านของความทุ่มเท ความกล้าหาญและความสามารถในหลายด้าน ทหารหญิงในกองทัพแคนาดาเนี่ยก็ผ่านการฝึกฝนที่เข้มงวด ทั้งการใช้อาวุธ การปฏิบัติการในสภาวะวิกฤต และการฝึกการต่อสู้ในสภาพอากาศที่หลากหลาย ตั้งแต่เขตหนาวในแถบอาร์กติกไปจนถึงพื้นที่ป่าหนาทึบ ทหารหญิงของแคนาดาก็ยังมีส่วนร่วมในภารกิจรักษาสันติภาพ และภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในต่างประเทศ โดยเฉพาะในเขตความขัดแย้งที่ต้องการกำลังเสริมอย่างเร่งด่วน ทหารหญิงในกองทัพแคนาดาเนี่ยไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับในด้านของความสามารถเท่านั้น แต่พวกเธอยังมีความงามและท่าทีที่มีความสุภาพเรียบร้อย เป็นที่ชื่นชมในพิธีการสำคัญระดับชาติ และการประชุมทางการทหารระหว่างประเทศ โดยความสามารถในการผสมผสานระหว่างความอ่อนโยนกับความเข้มแข็งทำให้ทหารหญิงในแคนาดาเนี่ยเป็นที่ยอมรับและชื่นชมไปทั่วโลก ฟินแลนด์ ฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่มีสภาพภูมิอากาศหนาวเย็น ทหารหญิงในกองทัพฟินแลนด์นะครับต้องเผชิญกับการฝึกในสภาวะที่ยากลำบาก ทั้งการฝึกท่ามกลางหิมะและสภาพอากาศที่ท้าทาย พวกเธอเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องเขตแดนทางเหนือของประเทศ และการลาดตระเวนในพื้นที่ที่ห่างไกล ทหารหญิงในฟินแลนด์ก็ได้รับการฝึกฝนให้มีทักษะในด้านของการใช้อาวุธ การปฏิบัติการในสภาวะอากาศที่รุนแรง พวกเธอเนี่ยยังได้รับการฝึกในด้านของการเอาตัวรอดในธรรมชาติ ซึ่งก็เป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้พวกเธอนั้นมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งความงามแบบธรรมชาติของทหารหญิงในฟินแลนด์นะครับก็ผสมผสานกับความเข้มแข็งและความอดทนทำให้พวกเธอนั้นเป็นที่ชื่นชมจากประชาชนและเพื่อนร่วมชาติ พวกเธอเนี่ยเป็นตัวแทนของความทุ่มเทและความกล้าหาญในกองทัพที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอ ออสเตรเลีย ทหารหญิงในกองทัพออสเตรเลียนะครับก็มีบทบาทหลากหลาย ตั้งแต่การป้องกันประเทศไปจนถึงการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่เสี่ยง ทหารหญิงออสเตรเลียเนี่ยได้รับการฝึกฝนให้พร้อมปฏิบัติในสถานการณ์หลากหลาย ทั้งการฝึกการใช้อาวุธ การต่อสู้ในพื้นที่ภูมิศาสตร์ที่มีความแตกต่าง ตั้งแต่พื้นที่ทะเลทรายจนถึงเขตป่าดิบชื้น ความงามแบบธรรมชาติและความเข้มแข็งทำให้ทหารหญิงในออสเตรเลียนะครับมีเสน่ห์ที่โดดเด่นและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนอกจากป้องกันประเทศแล้ว ทหารหญิงออสเตรเลียก็ยังมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนภารกิจรักษาสันติภาพในต่างประเทศด้วย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ทหารหญิงเหล่านี้ก็เป็นตัวแทนของความภาคภูมิใจในชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ เม็กซิโก ทหารหญิงในเม็กซิโกก็ถือว่าเป็นกองกำลังที่สำคัญของกองทัพและหน่วยงานด้านความมั่นคง พวกเธอเนี่ยได้รับการฝึกฝนในด้านต่างๆ ทั้งการฝึกการใช้อาวุธ การต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติ และการปฏิบัติภารกิจเพื่อรักษาความสงบในเขตเมืองใหญ่ ซึ่งทหารหญิงในเม็กซิโกเนี่ยต้องเผชิญกับความท้าทายในภารกิจที่เสี่ยงภัย อย่างเช่นการต่อสู้กับกลุ่มค้ายาเสพติด และการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยงสูง โดยความสวยงามของทหารหญิงเม็กซิโกนั้นนะครับก็มาพร้อมกับความแข็งแกร่งและความกล้าหาญทำให้พวกเธอเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อสันติภาพ ทหารหญิงเม็กซิโกนั้นก็ยังมีบทบาทในการสนับสนุนภารกิจบรรเทาสาธารณภัย อย่างเช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือว่าน้ำท่วม ความสามารถและความสวยงามของพวกเธอก็เป็นที่ชื่นชมในงานพิธีสำคัญและพิธีพาเหรดทางการทหารที่จัดขึ้นเป็นประจำ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมีทหารหญิงที่เป็นที่รู้จักในด้านของความสง่างามและความทุ่มเทในการปฏิบัติภารกิจ ทหารหญิงในฝรั่งเศสผ่านการฝึกฝนในหลายด้าน ทั้งการใช้อาวุธ การปฏิบัติการทางทหารในเขตป่าเขาและเขตเมือง รวมไปถึงการฝึกการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตในพื้นที่ที่มีการก่อการร้าย พวกเธอเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบและการป้องกันประเทศ นอกจากนี้ทหารหญิงในกองทัพฝรั่งเศสก็ยังมีส่วนร่วมในภารกิจระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาสันติภาพในแอฟริกา การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในเขตภัยพิบัติ หรือว่าการสนับสนุนในเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการการช่วยเหลือจากต่างประเทศ ซึ่งความงามและบุคลิกที่นุ่มนวลของทหารหญิงฝรั่งเศสก็ทำให้พวกเธอนั้นเป็นที่ชื่นชมในการประชุมและงานพิธีทางทหาร พวกเธอเนี่ยเป็นตัวแทนของความภาคภูมิใจของชาวฝรั่งเศสที่มีความสามารถและความกล้าหาญในการรับใช้ชาติ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเทศที่มีทหารหญิงสวยที่สุดที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับทหารหญิงนะครับในกองทัพเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพสะท้อนถึงความเท่าเทียมทางเพศและการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงแสดงศักยภาพ การฝึกฝนที่เข้มงวดและบทบาทในการทำงานต่างๆทำให้ทหารหญิงเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความสวยงามและความสามารถอันหลากหลาย ในขณะที่หลายคนยังคงเห็นว่าทหารเป็นอาชีพที่เหมาะกับผู้ชาย ทหารหญิงเหล่านี้นะครับก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเธอนั้นสามารถทำหน้าที่นี้ได้อย่างยอดเยี่ยม เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX1 กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ